สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AM Code Lab นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการติดตั้ง ReactJS และสร้างโปรเจกต์แรกของเราบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเองครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องมี Node.js และ npm หรือย่อมาจาก Node Package Manager ติดตั้งในเครื่องของเราก่อนนะครับ ให้เปิด Command Prompt นะครับสำหรับใครที่ใช้ตัว Mac นะครับ ให้เปิด Terminal ขึ้นมานะครับ ถ้าเป็น Windows จะเปิด Command Prompt นะครับ ให้ search คำว่า cmd ในช่อง Search นะครับ แล้วก็กดตัว Command Prompt ได้เลยนะครับ พอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราลองเช็คว่าโดยการพิมพ์คำว่า node -v นะครับ ถ้าขึ้นในลักษณะแบบนี้แสดงว่าเครื่องเราเนี่ยมี Node ติดตั้งขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ ต่อมาให้พิมพ์คำว่า npm -v นะครับ ให้รอสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้ามีตัวเวอร์ชันขึ้นมา แสดงว่าเรามีตัว npm install ไปแล้วนะครับ ในกรณีที่ยังไม่มีนะครับ หรือว่าไม่ขึ้นตัวเวอร์ชันขึ้นมาเนาะ ให้เราเปิดไปที่ตัวลิงก์นี้นะครับ ก็คือ https nodejs.org.en นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ไปที่ตัว get node.js นะครับ แล้วก็เลือก Windows Mac OS Linux ได้เลยนะครับ แล้วแต่ว่าเราใช้ระบบปฏิบัติการอะไรเนาะแล้วก็ดูตัวนี้ให้ดีๆนะครับ เป็น x64 หรือ x86 นะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่มันจะ recommend ตัวที่เราใช้อยู่แล้วนะครับ ก็ใช้ตามที่มันแนะนำมาได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดที่ windows installer.msi นะครับ กดแล้วมันจะโหลดตัว Node ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ให้กดเปิดได้เลยนะครับโอเคหลังจากได้แล้วนะครับ ก็จะขึ้นตัวหน้าตัว Node.js Setup ขึ้นมานะครับ ก็ให้เรากด next ได้เลยนะครับ กด accept term and license agreement นะครับ กด next ได้เลยเนาะ แล้วก็มันจะให้เลือกที่ตำแหน่งติดตั้งนะครับ แนะนำที่มัน recommend มาได้เลยนะครับ กด next ได้เลย ตัวนี้ next ได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องติ๊กก็ได้นะครับ ถ้าไม่ได้ใช้เนาะ แต่ว่าถ้าคิดว่าจะได้ใช้งานก็ติ๊กไว้นะครับ แต่ว่าไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องติ๊กไว้นะครับ ก็ next ได้เลยนะครับ แล้วก็กด install ได้เลยนะครับหลังจาก install แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ตัว Node ก็จะทำการลงระบบให้เรานะครับ หลังจากเสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าจอ complete Node.js setup wizard ขึ้นมานะครับ ก็กด finish ได้เลยนะครับ ทีนี้ก็ให้เราไปเช็คตัว node -v ของเราอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามีเวอร์ชันขึ้นมาหรือเปล่า ถ้ามีเวอร์ชันขึ้นมาถือว่าเรียบร้อยนะครับ หลังจาก install ตัว Node เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาเช็คเวอร์ชันของตัว npm นะครับ หรือ Node Package Manager ก่อนนะครับ โดยใช้คำสั่งคำว่า npm -v นะครับ ก็จะขึ้นตัวเลขมาเวอร์ชันมาประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งตัว npm เนี่ยจะ install มาพร้อมกับตัว Node อยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นมันจะติดกันด้วยกันมาเลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ วิธีการสร้างตัวโปรเจกต์ ReactJS นะครับ โดยหลักๆจะมีวิธีการสร้างอยู่ 2 วิธีนะครับ 1 ก็คือการใช้ create React App นะครับ ตัวนี้จะง่ายแล้วก็เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่นะครับ 2 ก็คือใช้ vite นะครับ vite เนี่ยจะเร็วและเบากว่า เหมาะสำหรับโปรเจกต์ใหม่นะครับ แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่เราต้องการให้แอปเราเร็วนะครับสำหรับโปรเจกต์ขนาดใหญ่ก็ได้นะครับ โดยวิธีที่1นะครับใช้ create React App นะครับ โดยเราจะใช้คำสั่ง create React App เพื่อสร้างโปรเจกต์ของเรานะครับ วิธีการก็ให้เราไปที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการก่อนนะครับ ถ้าเราเปิดตัว Command Prompt อยู่แล้วเนี่ยให้เราไปใช้คำสั่ง cd นะครับ อย่างของผมจะไปที่ desktop แล้วกันนะครับ ก็ใช้คำว่า cd desktop ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอ cd ไปที่ desktop แล้วนะครับ ให้เรารันคำสั่งนะครับ npx นะครับ create react app นะครับ at latest นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเลยอย่างของผมตั้งชื่อว่า my app แล้วกันนะครับ กด enter ได้เลยนะครับ ถ้ามันหมุนลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็รอมาสักครู่หนึ่งนะครับ มันจะถามว่าโอเค to proceed ไหมนะครับ กด Y ได้เลยนะครับ รอระบบทำการ install ตัวโปรเจกต์ของเราสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจาก install เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ขึ้นมานะครับ มันจะเขียนว่า happy hacking นะครับ ก็แสดงว่าเราเริ่มทำได้เลยนะครับ วิธีการเริ่มทำนะครับ ก็ให้ cd เข้าไปที่ตัวโปรเจกต์ของเรานะครับ อย่างผมชื่อ my app เนาะ ก็ cd เข้าไปที่ my app นะครับ หลังจาก cd ที่ my app แล้วนะครับ ก็ให้ใช้คำสั่งคำว่า npm start ได้เลยนะครับ npm start นะครับ enter นะครับ รอตัวโปรเจกต์ทำงานแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าขึ้นหน้าตานี้ขึ้นมานะครับ ตัวเว็บจะเปิดตัว localhost 3000 นะครับ ก็คือมันจะใช้พอร์ต 3000 ในการรันตัวเว็บของเรานะครับ โดยตัวเว็บเนี่ยถ้าเปิดขึ้นมาหน้าตาแบบนี้แสดงว่าเราพร้อมเข้าสู่การเขียนโปรแกรม ReactJS ได้แล้วนะครับ ส่วนวิธีต่อมานะครับ วิธีที่2นะครับ จริงๆ วิธีนี้จะแนะนำมากกว่าตัววิธีแรกนะครับ เพราะว่าตัวเว็บเรามันจะทำงานได้เร็วกว่านะครับ ก็คือใช้ vite นะครับ โดยวิธีการใช้ vite เนี่ยให้เราทำการออกจากตัวเก่าก่อนนะครับ โดยถ้าเราอยากจะหยุดการทำงานของตัวเว็บของเราเนี่ยให้กด Ctrl C ได้นะครับ แล้วก็ตอบ yes นะครับ มันก็จะหลุดออกมา to Command Prompt ตัวเดิมของเรานะครับ แล้วตัวเว็บเนี่ยก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ ถ้าลอง refresh ดูนะครับมันก็จะขึ้น error ตรงนี้นะครับ ก็คือเราได้ออกจากการรันตัวของตัว ReactJS แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะกลับมาที่ Desktop เหมือนเดิมนะครับ เราจะใช้คำสั่งใหม่นะครับ โดยวิธีการใช้ Vite นะครับ เราจะเริ่มจากการคำสั่ง npm นะครับ create นะครับ vite at latest นะครับ เราก็ตั้งชื่อนะครับ อันนี้จะตั้งชื่อ my app vite ละกันนะครับ กด enter ได้เลยนะครับ ถ้าถาม OK to proceed ก็กด y ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ มันจะถามตัวนี้ขึ้นมานะครับ ว่าเราจะใช้อะไรในการรันตัว framework นะครับ ในการรันตัว Vite นะครับ เราให้เลือกเป็น React นะครับ กด enter ได้เลยนะครับ แล้วมันจะถามอีกนะครับ ว่าจะใช้อะไรนะครับ ถ้าเราอยากเขียน TypeScript ให้เลือก TypeScript ได้เลยนะครับ แต่ถ้าอยากเขียน JavaScript ให้เลือกเป็น JavaScript นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะ demo เป็นตัว TypeScript แล้วกันนะครับกด enter ได้เลยนะครับ สังเกตดูว่าเร็วมากนะครับ ใช้เวลาไม่กี่วิเลยเสร็จเลยนะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ให้เรา cd ไปที่ตัว my app vite นะครับของเรานะครับ ที่สร้างขึ้นมาใหม่เนาะแล้วก็ให้พิมพ์ว่า npm install นะครับ process นี้จะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากเรียบร้อยแล้วนะครับคำสั่งที่เราจะใช้สำหรับตัว Vite นะครับ จะเป็น npm run dev นะครับ กด enter ได้เลยพอเปิดมาแล้วมันจะขึ้นเป็น Vite เวอร์ชันนี้ขึ้นมานะครับ แต่ละเวอร์ชันอาจจะไม่เหมือนกันแล้วแต่ตอนเราลงนะครับมันจะขึ้นตัว local แล้วก็มีตัวลิงก์ขึ้นมานะครับ ให้กด Ctrl แล้วกดคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะทำการเปิดลิงก์มาให้นะครับจะได้เป็นหน้าตา Vite บวก React แบบนี้นะครับแล้วเราก็พร้อมที่จะสามารถเขียนโปรแกรมได้แล้วนะครับ สรุปเลยนะครับ เราสามารถสร้างโปรเจกต์ ReactJS เนี่ยได้ทั้งด้วย Create React App แล้วก็ Vite นะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการสำหรับผู้เริ่มต้นเนี่ยแนะนำเป็น Create React App นะครับ เพราะมันใช้งานง่ายกว่าเนาะแต่ว่าถ้าอยากได้ความเร็วนะครับ แล้วก็performance เนี่ยแนะนำให้ใช้ตัว Vite ดีกว่านะครับ สามารถไปเลือกใช้งานกันได้เลยนะครับ ใครสนใจอยากเริ่มต้นสายงาน Full Stack Developer ยุคใหม่ด้วย ChatGPT เรียนตัวต่อตัวกับโปรแกรมเมอร์ตัวจริง ราคาเพียง 600 บาทต่อชั่วโมง สนใจแอดไลน์ @am Code Lab ได้เลยครับ